เพื่อนๆค่ะ อันนี้เอาไม้ออกจากนอกตู้นะ จะมาเปลี่ยนกระถางเนาะ แต่ออกซ้ายไปหน่อยดูดิคอตก เดี๋ยวเราต้องรีบเปลี่ยนกระถางให้เขานะจากนี่3 นิ้วนะคะ รู้สึกเขาจะคับแน่นแล้วแหละนะคะ อันนี้เพชรพญามังกร เดี๋ยวต้องรีบเปลี่ยนแล้วก็เอาเข้าไปตู้อบนะคะ การเปลี่ยนนี้จาก3 นิ้วนี่ก็ที่จริงจะใส่4 นิ้วนี่ก็ดูเล็กไปเนาะ ดูเล็กไปนะคะ เราเปลี่ยนช้าไปนิดนึง ก็จะเอาประมาณไซส์สักเท่าไหร่ดี5 นิ้ว 5 นิ้วครึ่งเนาะ ใหญ่ไปไหม6 นิ้ว โอเค มันใหญ่ไปปะ ถ้าอย่างนี้ก็ได้นะ6 นิ้ว แต่ว่า4 นิ้วก็น่าจะโอยังได้อยู่ นะคะ4 นิ้วนะ เนี่ยคอดออกตู้ไม้ถ้าเราออกตู้ สายๆก็คอเขาจะตกนะ แต่ถ้าทิ้งไว้นานนี้ไม่ได้นะคะ ก็ใส่ไปสัก กะว่าลงไปแล้วก็ พอดีไม่โผล่มากนะคะ ไม่โผล่มาก เอาใส่ดินลงไปนะคะ ไม่มีปุ๋ยอะไรนะ เพราะว่าดินนี้เป็นดินใบมะขามเราร่อนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาผสมกับดินใบก้ามปูอีกทีหนึ่งนะ นี่ก็เอาลงทั้งเบ้าเลย บางทีถ้าดินมันเสื่อมเราก็สามารถเอาออกได้นะคะ หมายว่าเอาดินนี้ออกได้นะ แต่ให้เหลือติดรากหน่อย แต่ดูแล้วสภาพดินนี้ยังโอเคใช้ได้อยู่ แล้วก็ใช้งานไปก่อนเนาะ ใช้ได้อยู่นะคะ น่าจะได้อีกสักรอบครึ่งปีแหละ <laughs> หรือมันก็อยู่ได้สักปีหนึ่งนี่โอเคประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็รดน้ำ เดี๋ยวเอาเข้าตู้เพราะว่าไม้เขาสลดแล้วเนาะ เอาเข้าตู้ไว้ก่อนก็ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนดินละ คอตกเลยเห็นไหม เอาออกมาเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้ก็สายมากเลย จะเที่ยงแล้วนะ จะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำแล้วก็เข้าตู้อบ เดี๋ยวเขาก็ฟื้นแล้ว นะคะ อย่างต้นนี้นกเล็กรัตนจักรนะ สวยนะ ตัวนี้ก็สวยเป็นฟอร์มกอนะ ฟอร์มกออันนี้ก็ น่าจะเพิ่งจะเปลี่ยน เพราะเปลี่ยนดินแป๊บเดียวไม่ถึง3 เดือนด้วยซ้ำเนี่ย จากต้นเล็กๆเขาได้กินอาหารนะคะเขาโตไวมากเลยแป๊บเดียวนะ โตไว นะ สวยนกเล็กรัตนจักร แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น ไซส์6 นิ้วเลยนะ ก็ดินชนิดเดียวกันนี่แหละ ดินใบมะขามร่อนผสมกับดินใบก้ามปูนะคะ เนี่ย ไปกวาดเอาใต้ต้นมะขามนั่นแหละ เนาะ เห็นไหมรากเขาดีมากเลย ไม่มีปุ๋ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ เห็นไหมโปร่งโปร่งนะ เขาโปร่งนะเห็นไหมสวย พอเปลี่ยนกระถางปุ๊บ ดูใหญ่เลยนะใช่ไหม เราก็จะมีดินอันนี้ด้วยดิน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันสำปะหลังใช่ไหมเอาไปเอามาจากโรงมันนะคะ มาผสมเหมือนกันแต่ว่าผสมในอัตราส่วนที่น้อยนะ ต้นไม้งามใบมากเลยนะเราเอามาผสมแต่ว่าต้องให้จืดก่อนนะไม่งั้นเขาจะเค็มเปื่อยได้เนาะ สำหรับไม้เล็กๆนี่ก็ต้องระวังหน่อยเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรเนี่ยเขาจะบอบบางมากแต่ถ้าใหญ่โตไปแล้วก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไรนะคะอันนี้นกเล็กรัตนจักรอย่าลืมปักป้ายด้วยนะคะแม่ค้าชอบลืมปักป้ายแล้วก็จะจำชื่อไม้ไม่ค่อยได้หลังๆมาก็พยายามเตือนสติตัวเองนะคะว่าอย่าลืมปักป้ายแต่ว่าก็มีหลงนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะฟอร์มกอนกเล็กรัตนจักรนะคะต้นนี้ วันนี้ก็ เปลี่ยนเรื่อยๆมาเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดิน นะคะ เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินตัวนี้น่าจะเป็น ชื่อว่า อะไรนะคะนี่จำไม่ได้มุกดาหารตับมุกดาหารนะคะ ป้ายด้วยนะคะเป็นบอนป้ายเนาะ ก็จะมาย้ายนะคะย้ายเขาเพราะว่าเป็นไม้ชิ้นผ่านะจังหวัดมุกดาหารเป็นไม้ชิ้นผ่าทีนี้ก็พอผ่าแล้วเขางอก 2-3 ใบแล้วก็เอามาลงพอต เนาะเอามาลงพอตทีนี้ก็จะแยกออกเป็นกระถางละต้น2ต้นก็แล้วแต่เรานะแล้วแต่เราจะชอบนะนี่ก็ประมาณนี้ดูรากเขา ก็เบียดเสียดแออัดกันมากแล้วนะคะก็จะใส่ไปกระถางหนึ่งก็สัก2ต้นที่จริงอันนี้ต้องงดน้ำก่อนนะอันนี้มันแฉะไปหน่อยเวลาเราจะบีหรือแยกต้นออกมันจะแยกยากนะแต่ถ้าแบบดินร่วนซุยแห้งนิดนึงหน่อยงดน้ำไม่แช่น้ำงดน้ำสัก 2-3 วันนะดินเวลาเราแกะต้นออกมันจะแกะง่ายแล้วก็ ไม่สะเทือนต้นมากนะแต่ถึงยังไงมันก็เราแยกแล้วก็แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ฟื้นแล้วนะคะ เดี๋ยว จะใส่ไปสักกระถางละ2ต้นหรือ3ต้นก็เอาต้นเล็กผสมต้นใหญ่นะ นี่ ก็แล้วแต่ว่ามันจะไป ลักษณะแบบไหนเนาะ ดูทรงเอาถ้ามันไปพ่วงกันไป3ต้นแล้วก็ใส่ไป3ต้นเล็กก็ต้องแยกไปหน่อยเพราะว่าอันนี้เป็นชิ้นเดียวนะแต่ขึ้นงอกขึ้น2ต้นเห็นไหม ถ้าเอาต้นเล็กไปใส่ต้นใหญ่เดี๋ยวต้นใหญ่มันก็จะแย่งอาหารเกินไปนะเราก็จะแยกเป็นกลุ่มนะคะเป็นเซตต้นเล็กก็เอาไว้กับต้นเล็กนะ ต้นใหญ่ก็ไปกับต้นใหญ่แล้วกันนะ บางทีก็อาจจะแซมได้นะอันนี้ใส่ไป2ต้นนะคะมีป้ายกับไม่ป้ายเนาะ ก็ปนๆกันไปป้ายหน่อยก็จะสวยหน่อยอย่างอันนี้ก็เหมือนกัน ชิ้นเดียวแต่งอก2ต้นเห็นไหม นี่จังหวัดมุกดาหารนะคะ นะ นี่ อันนี้ก็ขึ้นต้นเดียวนะ อันนี้ก็ ใส่ไป3เลยแล้วกันนี่ไม่แยกนะ พอดีเลยถ้าเล็กๆขนาดนี้เราก็เลี้ยงไป3นิ้วก่อนก็ได้นะคะนี่ประมาณนี้เลี้ยงไป3นิ้วก่อนโอเคค่อยๆทำไปนะคะ เยอะมากเดี๋ยวนี้ บอนออกมาเยอะมากแต่ผ่าตั้งแต่ก่อนผ่าช่วงหนาวนะ ช่วงนี้ก็ได้งอกพอดีเยอะเลย ก็ทำไว้นะทำไว้ชอบแต่ตอนนี้เต็มล้นตู้แล้วแหละ ล้นตู้เลย แต่ก็สวยดีนะทำไว้เรื่อยๆ แต่ขายบ้างไม่ได้ขายบ้างเอาไว้แบ่งเพื่อนเอาไว้แถมไว้อะไร นะขายถูกๆ3 ต้น 100แล้วเดี๋ยวนี้ แต่ว่าไม้บางสายพันธุ์ก็ยัง หลักร้อยอยู่นะหลักร้อยหลักพันก็ยังมีอยู่ถ้าสวยๆแล้วก็ตามไซส์เขาด้วยโอเคเสร็จแล้วนะประมาณนี้ไม่ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ ก็พักไว้ก่อน ถ้ามันต้นใหญ่หน่อยแล้วก็ใส่4 นิ้วได้ แต่ว่าไม้เรายังไม่ใหญ่เราก็ใส่ไป3 นิ้วก่อนนะ ก็ค่อยขยับไปเรื่อยๆนะ ใส่2 ต้นก็ได้นะ เนี่ยไซส์นี้ก็ ใส่ได้ถ้าใหญ่มากก็ลองดูว่าใส่4 นิ้วได้ไหมถ้าจริงก็ใส่4 นิ้วเลยก็ได้นะ แต่ว่า สำหรับแม่ค้ามันไม่มีพื้นที่นะพื้นที่มันจำกัดนะคะ จำกัดก็ใส่3 นิ้วไปก่อนนะ แล้วก็จะได้ถือโอกาสเปลี่ยนดินเขา บ่อยๆนะ เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินด้วยนะโตไวนะทำนี้ไม้เขาโตไวๆทำเร็วโตไว นะคะค่อยๆบีออก นะค่อยๆแยกออกอย่างนี้โตไว ก็เป็นพันธุ์เขานะ ไม้อาจจะสูงยืดถ้าแสงไม่พอนะคะ ประมาณนี้โอเคก็ได้หลายกระถางนะยังมีอีกพอร์ตนะอันนี้พอร์ตลูกค้าจองไว้แต่ว่าเราคิดว่ามัน โตแล้วทีนี้ก็ จะรอส่งก็คงไม่ได้เพราะว่าสารอาหารในกระถางเขาหมดแล้วเราก็เลยต้อง ย้ายต้องเปลี่ยนเขาอันนี้ใส่ไป2 ต้นเลยแล้วกัน ป้ายด้วยนะต้นนี้ป้ายด้วย ใส่ไป2 ต้นเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเขาโตมากแล้ว เนี่ยมีดินเก่าไปด้วยนะคะเขาจะฟื้นไวมากไม้จะไม่สลดไม่ตกไม่เหี่ยวมากนะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วไม่ใส่ปุ๋ยอะไรงามไปโปร่งๆนะเขาชอบดินโปร่งๆเวลารดน้ำแล้วน้ำไหลค่อนข้างซึมเร็วนะ ไม่ขังแช่นะแต่งั้นระบบรากเขาจะอึดอัดหายใจไม่ได้นะเขาจะอึดอัด หายใจไม่ออก นะเหมือนคนอะอยู่ในสถานที่ที่แออัดอึดอัด การถ่ายเทอากาศอะไรไม่ดีนะอาหารไม่ดีการเจริญเติบโตหรือสภาพทางด้านจิตใจก็ไม่เข้มแข็งไม่แข็งแรงนะคะต้นไม้ก็เช่นกันนะคะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวไปเอาไปใส่ตู้อบกัน ยัง อีกอันนึงอันนี้เป็น นพเก้า ลักษณะอย่างเงี้ยคือเราทิ้งไว้นานเกินไม่แยก ไม่แยกเขาสักทีนะหน้าดินเขาจะดำละเนียนละถ้าปล่อยไว้ต้นไม้นี่มันไม่มีธาตุอาหารแล้วจะเปื่อยได้นะไม่โตละยังไงก็ไม่โตละโตก็โตช้ามากแล้วก็เลยต้องเอามาแยกนะตัวนี้นพเก้านะคะแต่ตัวนี้มีน้อยนะ จะใส่กระถางละต้นนะ นพเก้า โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยพรุ่งนี้ก็จะมาย้าย อย่างนี้เป็นไม้เศษๆที่เราไม่รู้จักชื่อมันตอนที่เป็นชิ้นผ่านะก็มาใส่รวมกันแต่พอโตแล้วก็พอจะรู้ว่าชื่ออะไรอันนี้น่าจะเป็น คุณขจรเดชนะอันนี้เป็นลูกไม้ตัวนี้เป็นบอนใบไผ่นะ เล็บมังกรนี่นะบอนใบไผ่เขียวๆนะแต่เวลาเขากัดสีมาจะด่างๆขาวๆด้วย โอเคนะคะเดี๋ยวไปจัดการเขาเนี่ยแยก พวกนี้นะ แล้วก็มีการเปลี่ยนกระถางด้วยนะเปลี่ยนกระถางไม้บางตัว เขาลงหัวแล้วก็ดินมันเสื่อมแล้วก็เอามาเปลี่ยนกระถางโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ กับรัศมี Green garden นะคะ คลิปสั้นๆกันนะคะมาเปลี่ยนกระถางให้เพื่อนๆดูนะคะวันนี้เนี่ยอย่างนี้ต้องเปลี่ยนหมดเลย สูงมากละ เกินคืบเลย สวยอันนี้ไม่มีชื่อแต่เป็นไม้มีชื่อแต่เราไม่ได้ปักป้ายชื่อออกไปป้ายด้วยนะ แต่สวยตัวนี้ นี่น่าจะสวย หน้าเขาเริ่มโตยิ่งกัดยิ่งสวยไปป้ายเปิดๆด้วย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายกับสวนรัศมี Green garden นะคะฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่ที่คลิปก่อนหน้านี้ที่เพาะเมล็ดกัญชาไว้นะคะที่บอกว่าเลี้ยงยากที่สุดนะ เพาะไป10 เม็ดนะคะ ปรากฏว่า งอกณตอนนี้ เห็นอยู่5นะเห็นนะ เห็นอยู่5ต้นนะคะนี่1 2 3 4 5ใช่ว่าจะไม่งอกนะ6 7แต่ว่า อันนี้ไม่งอกนะ8แต่ไอ้ที่เหลือน่าจะฝังลึกหรืออาจจะยังไม่ขึ้นเนาะ แต่ตัวที่เห็นนี่ก็คือ น่าจะมีอะไรมากินนะเห็น พื้นดินเขาเนี่ยหน้าดินออกเงาเงาน่าจะเป็นไอ้พวกตัวหอยหรือว่าตัวกระดึบกระดึบนะคะนี่ เห็นแต่ตอน่าจะโดนกัดกินไปแล้วนะ ขนาดว่าย้ายทุกวันนะย้ายตำแหน่งนะนี่ ก็จะเล็ดลอดประมาณนี้ นะคะกัญชานี่ เดี๋ยวไปเลี้ยงต่อไปก่อนนะให้แข็งแรงก่อนค่อยย้ายลงถุงอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ย ที่จริงก็งอกหลายวันแล้วแหละนะ งอกนานแหละแต่เพิ่งเอามาให้ดูนะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะสำหรับเพื่อนที่ส่งมาให้ขยายพันธุ์ไว้นะคะ เป็นพันธุ์ที่เลี้ยงยากนะเห็นเขาบอกกันนะคะ โอเคค่ะแล้วก็ ทำไว้ทำเป็นยานะคะ ปรุงอาหารได้โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ขัดขวางเขาขับสามล้อ ส่วนสามล้อก็ถีบไปไม่มีใครสนใจ ผลการศาสดาทรงแสดงแก่ภิกษุผู้เข้าใจผิดว่าได้บรรลุมรรคผลชั้นสูงสุด ทรงเห็นเหตุในทุกอย่าง เมื่อเห็นศพที่เปื่อยเน่ามีความรู้สึก
สวัสดีเพื่อนๆค่ะ แดดร้อนดีนะ มาดูบอนเรานะ มาดูบอนสีนอกตู้นะ ที่เลี้ยงนอกตู้ กับปัญหากับ เลี้ยงปลูกต้นไม้กับการเลี้ยงไก่ใส่ไว้ด้วยกันนะคะ ดูมันเขี่ยนะ เขี่ยจน กระจุยกระจายอันนี้จะปลูกใหม่ อันนี้ปลูกใหม่นะ จะต้องปลูกใหม่นะ ดู มันเขี่ยออกนะ นี่แหละคือปัญหาการเลี้ยงไก่กับปลูกต้นไม้ด้วยกัน โมโหแล้วก็ไม่รู้จะทำไงแหละ ต้นไม้กำลังงาม พูดถึง กำลังงามแบบว่า หมดหนาวแล้วก็จะเข้าสู่ฤดูฝนนะ แล้วทีนี้ทำไง ก็มันก็ต้องเขี่ยทุกวันถ้าเราไม่มีวิธี แก้ไขเนาะ นี่ กระจุยกระจายเลยนะ นี่เต็มเลยนะ กำลังงามเสียดายไม้ไหม แล้วทีนี้ต้องทำไง เดี๋ยวเป็นหลายต้นเลยเขี่ยออก ไม่เหลืออะไรเลย <laughs> มันจะมาเขี่ยหากินไอ้แมลงกินหนอนอะไรพวกนี้ดู ต้นไม้เรา ปิ้นคว่ำปิ้นหงายหมด โอ้โห ดูดิ ไม้กำลังงามๆนะ ตาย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  ถ้าไม่มาดูนะ ก็คงหมดเลยอะ <laughs> เอ้ย ทีนี้เราก็มีวิธีนะ เรามีวิธี ก็ไม่รู้จะป้องกันได้แค่ไหนแหละนะ ไม่รู้จะป้องกันได้มากน้อยแค่ไหน แต่ก็ คงต้องมาเติมดินให้เขาใหม่ แล้วก็ ก็คงต้องใช้วิธีเนี่ย ไม้เนี่ยแหละนะ ก็ต้องปักรอบๆกระถางนั่นแหละ ปักรอบๆไปไม่ให้มัน เข้ามาเขี่ย แต่มันไม้เรามันก็ ไม้มันเยอะมันมีหลายกระถางอะนะ มันจะป้องกันมันได้สัก แค่ไหนก็ไม่รู้ หน้าตีมันจริงๆ ไม้ปักพวกเสียบลูกชิ้นอะไรแล้วก็ได้นะ ที่เรากินแล้วเราไม่ต้องเอาทิ้งนะคะ ไม่ต้องเอาทิ้ง เอามาปักรอบๆล้อมไม่ให้มันเข้ามาเขี่ยได้ นะ น่าจะช่วยได้ น่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งอะ ไม่งั้นหมดเลยนะ ต้นไม้เราหมดเลย แต่ถ้ามันมีหลายกระถางมันก็ไม่ไหวนะ โอ้โห มันน่าจริงๆนะ โอเค เดี๋ยวไปทำ จัดการต้นไม้ก่อนนะคะ